กลับมาแล้วครับ เอาใจสายเล่นคนเดียวกันบ้างสำหรับเกม Assetto Corsa ทำได้ทั้ง map ทางด่วนญี่ปุ่น และ map แผนที่ประเทศไทยครับ ตัวนี้เป็น Race Area ครับผม มันลงยังไง มันทำยังไง เดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับก่อนจะเข้าไปดูอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปนี้เนาะเดี๋ยวไปดูกันเลย สำหรับใครที่กำลังมองหาเกม Forza horizon ห้า นะครับ เราสามารถเข้ามาหาได้ที่นี่นะครับผมลดราคาเยอะแยะเลยนะครับ กดใต้คลิปตรงนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เข้าไปซื้อกันได้ มีจอยแท้ จอย Xbox แล้วก็ CD KEY นะครับ แล้วก็ Forza แบบ Xbox Game Pass นะครับผมสำหรับใครที่ดูคลิปสอนลงทางด่วนไปแล้ว แล้วลงไม่เข้าใจลงไม่ได้นะครับขี้เกียจทำเองขี้เกียจลงเอง ทางผมรับลงนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาในเพจ ดี ดับเบิลยู กาลานี้ได้เลยนะครับ มีเครดิตให้ดูด้วยนะครับ ที่ด้านหน้าเพจ Facebook ได้เลย ลงแล้วเล่นไม่ได้ไม่คิดตังค์ครับ ลองเข้าทักมาถามได้นะครับผมสำหรับคนที่สนใจเนาะพร้อมบริการตลอดครับ มาเราก็มาเข้าสู่เนื้อหาหลักกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น Content Manager นะครับ ไฟล์เราจะมี สี่ ไฟล์นะครับที่ต้องใช้เนาะตัวนี้เป็น Content Manager นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีก็เราจะใช้ตัวเข้าเกมผ่านโปรแกรมนี้ครับ กดดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับ ถัดมานะครับก็มาที่นี่นะครับ ตัวเป็นตัวทำให้บอทมันวิ่งนั่นเองนะครับ ให้เราล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นมันจะขึ้นปุ่มดาวน์โหลดให้เรานั่นเอง ใช้ Google ก็ได้นะครับล็อกอินเนาะ โอเค กดดาวน์โหลดไปเลยนะ ไฟล์ต่อมาครับคือไฟล์แผนที่ครับ ตัวนี้เลยกดดาวน์โหลดสีเขียวตรงนี้ครับ และไฟล์สุดท้ายนะครับเนี่ยเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างด้านล่างตรงนี้ครับ กดตรงนี้ได้เลยครับ กดดาวน์โหลดตรงสีน้ำเงินนี้เลย กดปุ๊บนะครับ ก็จะเด้งไปดาวน์โหลด ก็นี่นะครับ ก็จะเป็นสีไฟล์ที่เราได้มานะครับ ผมจะแปะลิงก์ทั้งหมดไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ไว้ใต้คลิป เดี๋ยวลองไปเลื่อนดูด้านล่างนะครับ จะมีไฟล์ตัวทำให้รถบอทวิ่งได้นะครับ ตัวเสกบอทนะครับ แล้วก็ตัวแผนที่ แล้วก็ตัว Content Manager นะครับ จะมี สี่ ตัวนี้ ถ้าเปิดโปรแกรมไม่ได้ให้ไปโหลดโปรแกรม WinRAR ก่อนนะครับ อ่ะ กดดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับมันจะขึ้นตัวนี้ให้เราลาก Content Manager เนี่ยไปไว้ที่หน้าจอของเรานะครับ ตรงคำว่า Desktop อ่ะ พอเราลากไปไว้แล้วให้เรากดพิมพ์ค้นหานะครับคำว่า Content Manager แล้วกดค้นหาไปเลยปุ๊บนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ มันจะมีอัปเดตนะครับขึ้นมาก็ให้อัปเดตเป็นตัวล่าสุดไปซะนะครับ นี่คือหน้าตา Content Manager นะครับ เนี่ยมาตัว Setting ก่อนนะครับ ก็คือให้เรากดไปที่ Custom Shader Patch ด้านบนขวานะครับ เนี่ยอันนี้คืออัปเดตนะ ก็เช็คอัปเดตอะไรไปให้เรียบร้อยนะครับทำให้เป็นปัจจุบันซะ ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ อ่ะ จากนั้นไปที่ครับ Custom Shader Patch นะครับ เลือกตัวนี้ครับ นี่นะฮะ แล้วก็เลือกเป็น ศูนย์จุดสองเจ็ด นะครับ แบบนี้เลยนะครับ โอเค อ่ะ จากนั้นก็มาดูที่นี่ครับ นี่คือตัวเกมนะครับที่สำคัญของเรานะครับ นี่เลยครับ นี่ฮะ แล้วก็เลือกนะครับ ค้นหาได้เลยครับ Assetto Corsa ใครไม่มีเกมให้ไปซื้อไว้นะครับ ผมแนะนำตอนนี้มันลดราคาอยู่เนาะ นี่นะ ด้านล่างนี้เลยนะครับ เนี่ยก็ซื้อตัวแพ็คสูงสุดไปเลยนะครับ สี่ร้อยแปดสิบห้า บาท นี่คือลดราคาอยู่นะครับ ในปัจจุบันที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับ อ่ะแล้วก็ถูกกว่าตัวเกมธรรมดาแน่นอนก็ซื้อแพ็คเต็มไปเลยครับ สี่ร้อยแปดสิบห้า เดี๋ยวมันก็จะลดเรื่อยๆครับ เกมนี้มันลดบ่อยตายนะครับ จากนั้นให้เราคลิกขวานะครับ ไปที่นี่ครับ Assetto Corsa นะครับ นี่ฮะ จากนั้นไปที่ด้านล่างนะครับคำว่าเปิดนะครับ เปิดไปเนี่ยครับพอกดเปิดปุ๊บแล้วมันก็จะหาโฟลเดอร์เกมให้เราที่เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีแบบนี้เลย ให้เราเล็ง content ไว้นะครับคำว่า content เนี่ยเล็งไว้เลยนะครับ ทีนี้เราจะมาลงทีละตัวกันนะครับ ตัวที่เราจะลงก่อนเพื่อนนะครับ ก็คือแผนที่ครับ เอส อาร์ พี ศูนย์จุดเก้าสาม ตัวนี้ครับ นี่ฮะ กดดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับปึ๊บ มันก็จะเปิดโปรแกรมนะครับ แล้วมันก็จะมีคำว่า content เหมือนกัน ให้เราลากลงมาทับหรือว่าแทนที่มันไปเลยนะครับ ลากลงไปตรงที่ว่างๆฮะ ลากลงไปปล่อยครับอ่ะพอปล่อยมันก็จะติดตั้งอะไรของมันนะครับ ให้เสร็จเนาะ แล้วก็ถ้าใครเคยมี map อยู่แล้วก็กด replace ไปนะครับ แบบนี้กดไปเลยครับ replace มันก็จะแทนที่นะครับ เป็นไฟล์ล่าสุดให้เรานั่นเองนะฮะ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงไฟล์ต่อไปกันเลย อ่ะ นี่ครับ ที่เราจะใช้ก็คือตัวนี้ครับ ตัวที่มันเป็น เอ ไอ ของ map นะฮะ ก็กดเข้าไปเลย มันจะมีตัวบอทให้เรานะครับ นี่กดเข้าไปนะครับ ที่ Content แล้วก็เลือกไปที่ Track นะครับ พอเราเลือก Track นะครับ ก็คือแผนที่นั่นแหละ กดเข้าไปนะ เนี่ย อันนี้ผมซูมให้ดูนะครับ T R A C K กดเข้าไปเลยนะครับ ให้เราเลื่อนหาชุตกุนะครับ ตัวของผมมันมี สอง อันเนาะ ผมเลือกอัน beta นะครับ อันแรกนะครับ นี่แต่เมื่อกี้เข้าไปเลยนะครับ มันก็จะมีโฟลเดอร์ต่างๆนะครับ ทีเนี้ยเราจะเอาตัวข้อมูลที่อยู่ในนี้ครับ ในตัวเนี้ย ตัวแพ็คเนี้ย กดเข้าไปแล้วลากมาแทนเลยครับ สังเกตว่ามีชื่อซ้ำเหมือนกันนะ ก็ลากมาแทนเลย คุมแล้วก็ลากไปตรงที่ว่างเลยครับ เนี่ยตรงช่องว่างวางแปะลงไปเลยปุ๊บ มันก็จะให้แทนที่แบบนี้ครับ นี่ฮะ เสร็จครับ พอแทนที่เสร็จแล้ว เราไปดูอันต่อไปกันนะครับ ให้เรากดย้อนกลับมาหน้าแรก ๆ เลยนะครับ มันจะมีคำว่าตรงนี้ครับ extension ครับ เข้าไปเลยครับ แล้วก็เลือกตัวนี้นะครับ L U A นะครับ หรือว่า Lua น่าจะอ่านว่าถูกนะ ผมไม่รู้ว่าอ่านถูกไหม L U A นะครับ เข้าไปเลยนะครับ แล้วมันจะมีคำว่า to นะครับ T O O L S นะครับ อันล่างสุดเลยนะครับ กดเลยครับ ปุ๊บ เข้าไปข้างใน to นะครับ มันก็จะมีโฟลเดอร์ที่เราจะต้องเอาของที่เราโหลดมาเนี่ย เอามาแปะไว้นะครับ T O O L ด้านล่างตัวนี้นะครับ เข้าไปเลยนะฮะ จากนั้นนะครับ มันก็จะต้องเอาไฟล์ที่เราโหลดมานะมาแปะลงนะครับ ก็คือไฟล์ตัวสุดท้ายนะครับ ตัว to real traffic นะครับ ก็นี่เลยครับ คัดลอกก็คือกดคลิกลากลงมาวางทับไปได้เลย เดี๋ยวโปรแกรมมันก็จะแทนที่อัตโนมัตินะครับ ใครมีก็กด replace ไปนะครับ อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งนะ เดี๋ยวเราไปดูpart ที่สำคัญอีกอันหนึ่ง มาที่โปรแกรม Content Manager นะครับ ไปที่ Setting ด้านบนนะ เลือก Setting แล้วจากนั้นให้มาดูทางซ้ายมือที่เขียนว่า จี ยู ไอ นะครับ แล้วเลื่อนลงมาครับ ตัวนี้สำคัญเลย ถ้าเราไม่ติ๊กถูกไว้ มันก็จะไม่สามารถเปิดตัวบอทขึ้นมาได้ เสกบอทขึ้นมาได้นะครับ กดติ๊กถูกเลยครับ เนี่ย ติ๊กถูกแบบนี้ครับ อ่ะ พอเราติ๊กเสร็จแล้วก็ไปเข้าเกมกันครับ ก็ให้มาที่หน้าแรกคำว่า drive นะครับ D R I V E แล้วก็มาเลือกด่านนะครับ ที่เราใช้ เราใช้เป็นตัวนี้ครับ อันนี้ผมทดสอบให้ดูก่อนนะครับ มันใช้เป็น Tatsumi พี เอ นะครับ ตัวนี้เนาะ กดเลือก Tatsumi พี เอ นะครับ แล้วก็กดโอเคไปนะครับ อ่ะ แล้วก็ตั้งตัวนี้ให้เป็น practice นะครับ practice เท่านั้นนะ ตั้งตัวนี้แค่ practice นะครับ แล้วกด go ไปเลย แล้วเราก็เข้ามาด่านนะครับ กดรูปพวงมาลัยก็คือ start game นะครับ ทีนี้ให้เราเอาเมาส์ไปชี้ขวาบนเลยครับ ชี้คือลากขึ้นไปขวาสุดเลยของมุมขอบนะครับ แล้วก็เลือกกดออกมานะครับ แล้วกดค้นหาด้านบนพิมพ์นะครับ ตัว O ขึ้นมานะครับ มันน่าจะเป็นคำว่า object นะครับ แล้วเลื่อนลงมาเนาะ ให้หาที่มันเป็นเหมือนรูปเป้านะครับ เลื่อนลงมาครับ มันจะเขียนว่า object inspector ตัวนี้ครับ กดเลยครับ กดไปหนึ่งทีนะครับ มันจะเป็นโปรแกรมเสกบอทขึ้นมาให้มาวิ่งกับเรานะครับ เนี่ย แล้วจากนั้นกดคำว่า tool นะครับ T O O L ตรงนี้นะครับ แล้วมันจะมีคำว่าตัวนี้ครับ traffic planner นะครับ พอได้ traffic planner นะฮะ ก็ให้เรากดคลิกออกมานะครับ ทีเนี้ยมันจะเลือกได้นะครับว่าทำยังไง อันนี้จะเพิ่มจำนวนรถนะครับ ด้านล่างเนี่ย จะเอารถเยอะเท่าไหร่ เอาบอทหนาเท่าไหร่นะครับ บอทหนาตาไหมนะฮะ ก็ลองกดเลื่อนดูแล้วแต่สเปคคอมนะ อยากได้มุดๆ แต่หรือว่าอยากได้แบบบอทเยอะๆ แต่ผมว่าบอทเยอะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ไม่ค่อยแนะนำนะครับ บอทมันแบบติดขัด มันบังถนนขับยากนิดนึง สัก เจ็ดสิบถึงร้อยหนึ่งนี่กำลังโอเคนะครับ อันนี้ด้านบนนะครับจะเป็นความเร็วของบอทนะครับ ว่าบอทจะซิ่งหรือไม่ซิ่งนะครับ เวลาเราขับเราจะสามารถแซงได้นะฮะ เอาแบบพอดีพอดีก็ตามที่เขาตั้งมาก็เป็นหนึ่งนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็ลองขับดูนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมก็จะมีบอทวิ่งกับเรานะครับ เราอยากได้บอทเยอะบอทน้อยก็แล้วแต่เราจะเสกนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผม สวัสดีครับ